ไปกัดทั้งเงามูลเอเล่นะครับ ผมก็ต้องหากับไปดักนะ เอากับไปดักไปไล่ แล้วก็นะครับ มันมากินนะ มากินเบิ่งดู เพิ่นกินบักนาว มากินได้จั่งใด กินบักนาว กัดไปเคิ่งหนึ่งก็สิแหน กินได้เล็กน้อยก็ ขนาดกองข้าวกองบักใหญ่ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปได้บักนาวมา เอามาให้พี่น้องเบิ่ง บักนาวตะกร้าหนึ่งเด้ ต้มไว้เต็มหม้อ เพื่อนักกีฬาน้อย นักกีฬามานะ มื้อนี้ครับ เป็นวัน นี่ก็จ่อเบิดเลยครับ บ่ว่าน้ำหอม บ่ว่าน้ำบ่หอมนี่จ่อไปเบิดนะ เสาวรส บักเขียบ กินไก่ดูๆ แต่ว่าไก่ก็บินสูงเด้นะ กินไก่ก็บินสูง โดดสูง เวลาโดดขึ้นนะ ปักตะกร้อ อยากให้เห็นหม้อนำ <laughs> ขอโทษขออภัย นั่งเอียงข้างทางนี้จักหน่อย ขอโทษขออภัยทาง AI เพิ่นเนาะครับเนาะ ต้มไก่มากินข้าวนำกันเด้อครับ ต้มไก่ไว้ให้ AI กินนำ <laughs> ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณ เนี่ย ตะกร้าหนึ่ง เป็นหยังติ เดี๋ยวผมให้เบิ่ง ขออนุญาตไอ้เข้าออกนะ ไปกินบักพร้าว บักพร้าวน้ำหอม ขนาดกองข้าวกองบักใหญ่ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปได้บักนาวมา เอามาให้พี่น้องเบิ่ง บักนาวตะกร้าหนึ่งเด้ อยากให้เห็นหม้อนำ <laughs> ขอโทษขออภัย นั่งเอียงข้างทางนี้จักหน่อย ขอโทษขออภัยทาง AI เพิ่นเนาะครับเนาะ กินไก่ดูๆ แต่ว่าไก่ก็บินสูงเด้นะ กินไก่ก็บินสูง โดดสูง เวลาโดดขึ้นนะ ปักตะกร้อ ต้มไก่มากินข้าวนำกันเด้อครับ ต้มไก่ไว้ให้ AI กินนำ <laughs> ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณ นี่ก็จ่อเบิดเลยครับ บ่ว่าน้ำหอม บ่ว่าน้ำบ่หอมนี่จ่อไปเบิดนะ เสาวรส บักเขียบ จะกินแล้วอาจจะมีแข็งแรง อาจจะบินตบตะกร้อได้ดีซะดอก <laughs> อยากตบตะกร้อเก่งๆ ว่าให้เห็นซะนี่ คันเฮาไปสีเช้าๆ แล้วค่อยไปนี่ โอ้ย พากันแล่นบาดพี่น้องเอ้ย แล่นตัวตาตัวตาหารีบพู้นน่ะ ขึ้นปลายบักพร้าว นี่ก็จ่อเบิดเลยครับ บ่ว่าน้ำหอม บ่ว่าน้ำบ่หอมนี่จ่อไปเบิดนะ เสาวรส บักเขียบ ไปกัดหน่วยใหม่ไปเรื่อยนะ กัดหน่วยใหม่ไปเรื่อย อ้าว ขอบคุณหลายๆ มาเว้าให้ฟังซื่อดอก <laughs> ครับ บัดนี้ยามแลงกำลังต้ม <laughs> กินข้าวแลงนำกันกับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ก็โตบักใหญ่ปานใด กินบ่หมดนะครับ ต้ม เพราะว่าต้มไว้เต็มหม้อ เพื่อ นักกีฬาน้อย นักกีฬามานะ มื้อนี้ครับ เป็นวัน เป็นหยังคือนั่งเอียงแท้แบบ อยากให้เห็นหม้อต้มไก่นำ <laughs> เนี่ย กองข้าวกันนึ่งไว้แล้วกองบักใหญ่ได้นะ เวลาเพิ่นล่ะครับ มันมากินนะ มากินเบิ่งดู เพิ่นกินบักนาว มากินได้จั่งใด กินบักนาว กัดไปเคิ่งหนึ่งก็สิแหน กินได้เล็กน้อยก็อ่อนก็กัดขาดลง กินหน่อยอ่อนกัดขาดลง โอ้ย จะเป็นบ่มีระเบียบวินัยหลายหยังวะ เฮ็ดจั่งใด ถ้าเฮาไปเพิ่นว่า อันนี้คือกระรอกกระแตกัดเด้อครับเนี่ย นี่กัดลงเป็น นี่กัดโลนลงเลยครับ โลนลง บ่กินนะ กัดเล่นไปนะครับ กินไก่ดูๆ แต่ว่าไก่ก็บินสูงเด้นะ กินไก่ก็บินสูง โดดสูง เวลาโดดขึ้นนะ ปักตะกร้ออ่อนก็กัดขาดลง กินหน่อยอ่อนกัดขาดลง โอ้ย จะเป็นบ่มีระเบียบวินัยหลายหยังวะ เฮ็ดจั่งใด ถ้าเฮาไปเพิ่นว่าไปกัดทั้งเฮามูลเอเร่นะครับ ผมก็ต้องหากับไปดักนะ เอากับไปดักไปไล่ ไล่เขาออกนะ ไปกินบักพร้าว บักพร้าวน้ำหอมนี่ก็จ่อเบิดเลยครับ บ่ว่าน้ำหอม บ่ว่าน้ำบ่หอมนี่จ่อไปเบิดนะ เสาวรส บักเขียบ กับหลานมานำกันสองท่าน สองคน <laughs> เฮ็ดได้ต้มไก่ไว้ให้นักกีฬากินซะดอก เห็นซะนี่ คันเฮาไปสีเช้าๆ แล้วค่อยไปนี่ โอ้ย พากันแล่นบาดพี่น้องเอ้ย แล่นตัวตาตัวตาหารีบพูดอะ ขึ้นปลายบักพร้าว ผมเลยว่าเอามาให้เบิ่งนะ เป็นจั่งใดคือโพดแต่น้อง ว่า เป็นคือโพดแต่มีแต่ลูกใหญ่ๆ บักนาวเฮาก็ได้ พูดนะ เนี่ย <laughs> เอาต้มไก่บ้าน แต่ว่าเอามาแต่สวนพุ้นล่ะ เอามาต้มบ้าน <laughs> อันนี้คือกระรอกกระแตกัดเด้อครับเนี่ย นี่กัดลงเป็น นี่กัดโลนลงเลยครับ โลนลง บ่กินนะ กัดเล่นไปนะครับ กับหลานมานำกันสองท่าน สองคน <laughs> เฮ็ดได้ต้มไก่ไว้ให้นักกีฬากินซะดอก เป็นหยังคือนั่งเอียงแท้แบบ อยากให้เห็นหม้อต้มไก่นำ <laughs> เนี่ย กองข้าวกันนึ่งไว้แล้วกองบักใหญ่ได้ อ่อนก็กัดขาดลง กินหน่อยอ่อนกัดขาดลง โอ้ย จะเป็นบ่มีระเบียบวินัยหลายหยังวะ เฮ็ดจั่งใด ถ้าเฮาไปเพิ่นว่า เนี่ย ตะกร้าหนึ่ง เป็นหยังติ เดี๋ยวผมให้เบิ่ง ขออนุญาตต้มไว้เต็มหม้อ เพื่อนักกีฬาน้อย นักกีฬามานะ มื้อนี้ครับ เป็นวัน ไปกัดทั้งเงามูลเอเร่นะครับ ผมก็ต้องหากับไปดักนะ เอากับไปดักไปไล่ วันศุกร์เนาะ วันศุกร์กีฬา นักกีฬามาบ้าน มามื้อนี้มาเนี่ย ตะกร้าหนึ่ง เป็นหยังติ เดี๋ยวผมให้เบิ่ง ขออนุญาตกับหลานมานำกันสองท่าน สองคน <laughs> เฮ็ดได้ต้มไก่ไว้ให้นักกีฬากินซะดอก ต้มไก่มากินข้าวนำกันเด้อ ครับ ต้มไก่ไว้ให้ AI กินนำ <laughs> ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณ AI ทุกผู้ทุกคนเด้อครับเด้อ เนี่ย นี่มะนาว นี่ครับ ที่เขากัด ไอ้เขาออกนะ ไปกินบักพร้าว บักพร้าวน้ำหอมหมดแล้วครับ มันมากินนะ มากินเบิ่งดู เพิ่นกินบักนาว มากินได้จั่งใด กินบักนาว กัดไปครึ่งหนึ่งก็สิแหน กินได้เล็กน้อยก็ไอ้เขาออกนะ ไปกินบักพร้าว บักพร้าวน้ำหอม จะกินแล้วจะมีแข็งแรงฮะ จะบินตบตะกร้อได้ดีซะดอก <laughs> อยากตบตะกร้อเก่งๆ ว่าให้กิน ไก่ก็อยากหยาบก็เลยต้มสีโดนๆ ในจักหน่อยนะ นั่งเอียงๆ บ่นั่งตรงปานใดนะพี่น้อง เพราะว่าอยากให้เห็น เห็นซะนี่ คันเฮาไปสีเช้าๆ แล้วค่อยไปนี่ โอ้ย พากันแล่นบาดพี่น้องเอ้ย แล่นตัวตาตัวตาหารีบพู้นน่ะ ขึ้นปลายบักพร้าว บักเขียบ บักสีดานี่นะ กัดเบิดนะครับ กัดเบิดสู่หมาก แต่ว่ากัดกินไคเด้ครับ กินไปแหน่หน่อยๆ อ่อนๆ ก็กัดขาดลง กินหน่อยอ่อนกัดขาดลง โอ้ย จะเป็นบ่มีระเบียบวินัยหลายหยังวะ เฮ็ดจั่งใด ถ้าเฮาไปเพิ่นบ่ จะกินแล้วจะมีแข็งแรงฮะ จะบินตบตะกร้อได้ดีซะดอก <laughs> อยากตบตะกร้อเก่งๆ ว่าให้กิน <laughs> เอาต้มไก่บ้าน แต่ว่าเอามาแต่สวนพุ้นล่ะ เอามาต้มบ้าน <laughs> อ่อนก็กัดขาดลง กินหน่อยอ่อนกัดขาดลง โอ้ย จะเป็นบ่มีระเบียบวินัยหลายหยังวะ เฮ็ดจั่งใด ถ้าเฮาไปเพิ่นบ่ เป็นหยังคือนั่งเอียงแท้ เพิ่นว่า อยากให้เห็นหม้อต้มไก่นำ <laughs> เนี่ย กองข้าวกันนึ่งไว้แล้วกองบักใหญ่ได้ บักเขียบ บักสีดานี่นะ กัดเบิดนะครับ กัดเบิดสู่หมาก แต่ว่ากัดกินไคเด้ครับ กินไปแหน่หน่อยๆ อ่อนไก่ดูๆ แต่ว่าไก่ก็บินสูงได้นะ กินไก่ก็บินสูง โดดสูง เวลาโดดขึ้นมา ปักตะกร้อ อยากให้เห็นหม้อนำ <laughs> ขอโทษขออภัย นั่งเอียงข้างทางนี้จักหน่อย ขอโทษขออภัยทาง AI เพิ่นเนาะครับเนาะ ต้มไก่มากินข้าวนำกันเด้อ ครับ ต้มไก่ไปให้ AI กินนำ <laughs> ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณ บุบบับ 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 ประมาณจักเจ็ดแปดตัว จะกินแล้วอาจจะมีแข็งแรง อาจจะบินตบตะกร้อได้ดีซะดอก <laughs> อยากตบตะกร้อเก่งๆ มาให้ AI ทุกผู้ทุกคนเด้อครับเด้อ